ตายแล้วเฮเลน นี่ถ้าเจ้าไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้ทุกซอกทุกมุมในปราสาทแห่งนี้ข้าคงไล่เจ้าออกนานแล้ว
นี่ค่ะ มาดาม
ขอบใจ
สาวสาว นี่คือพวกสาวใช้ที่ชอบมาสายและซกมก วิเวกา อารามีนา เรเน่ นี่คือคอรีน ข้าสมควรไล่พวกเจ้าออกให้หมด แต่จะมีการจัดงานเต้นรำสวมหน้ากากในอาทิตย์นี้ ข้าจึงไม่อยากไล่ใครออกไปก่อน ทีนี้ทดแทนการมาทำงานสายกันได้ เอาละรีบไปทำงานซะ ทุกคนเลย
เป็นเจ้าเองนะเหรอ
โอ้ตัวทำลายกุหลาบ
ยายเด็กสร้างบ้าน
ข้าต้องขอโทษด้วยจริง ๆ นะ ถ้ามีอะไรที่ข้าพอไถ่โทษได้แล้วก็
นางควรจะซักผ้าในห้องเต้นรำทั้งหมดทุกชิ้น
ไม่ ต้องปัดฝุ่นหนังสือในห้องสมุดทุกเล่ม
เดี๋ยว ข้ามีงานที่เหมาะกับนางแล้วล่ะ
เฮ้ย
ตรงนี้ยังไม่ได้เช็ด ห้ามเอาแมวเข้ามาในปราสาท ไป ออกไปให้พ้น
เฮ้ย งั้นราตรีสวัสดิ์นะ
เจ้าไม่มีที่พักเหรอ คอรีน
ไม่อะแต่ข้าแน่ใจว่าเมียดกับข้าจะหาได้อะ
เราไม่ยอมให้เด็กผู้หญิงที่น่าสงสารเดินยามค่ำคืนท่ามกลางคนแปลกหน้า มันคงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุด ข้าขอยืนกรานให้นางอยู่กับเรา
ไม่รู้สิ โถ เจ้าแมวเหมียวตัวน้อย เรามีเตียงว่างเพราะคอนสแตนไม่อยู่แล้ว